ทันบ่ครับโอ้ โอ้ได้แล้วครับมองเก้าครับ ถามันเขาคุมแล้วก็ว่านอีกครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้ก็สิพา
ระดับมือโปร
พี่น้องนะครับ มาหว่านแห หาปลาเข็มครับ นี่ก็สิให้หน้าว่านก่อนนะครับ คุณตีจากช่องบันสร้าง Channel ครับ มึงครับ ถาปลามาซ้อกันครับ ว่านปลาเข็ม อุ้ย บาทแรก อุ้ยบาทแรกเอาเลยครับพี่น้องหาเบิ้งครับ
รุดหนึ่งรุดสอง
<laughs> มารุดเหรอ เอาครับรุ่นครับผม
โอ้ยออกเบิดปัดปัดปัด
<laughs> เงี้ยใด
ไปเบิดแล้ว
อยู่ปะโอ้เหลื่อมอยู่เด้ครับ เห็นอยู่ครับ โอ้อยู่อยู่ครับโอ้ โอ้ ปลาสะออนครับผม นี่ครับปลาสะทงครับปลาเข็ม เอาของมาท่าน
ไปมาหาหกตัว เอามา
มึงครับพี่น้อง นี่ครับ
อุ้ยอันตราย
นับหนึ่ง
อันตราย
นับหนึ่งอ่ะ
ของกูได้เลยนี่
จักเหลือขอเฮีย
ของผู้ใด ของข้าเจ้าเฮีย
น้นทิม
สอง
น้นทิมไป
ได้ยักตัวเนาะ
ได้สองตัวละ นับสอง ของถึงกับมีระวังคอหัก
ช่างมัน
นอนทิมใส่นี่
สองสาม
อันตรายด้วยนี่
สามนะครับพี่น้อง
โอ้ก็ดีขนาดนั้น
เพิ่นทีมพุ่น
ระวังเหยียบเด้อ
สามตัวแล้วครับพี่น้อง
ดีได้เกือบเหยียบ
สามสี่ห้าตัวใต้หก สามหมด
สาม สาม
สามสี่ตัวนี้ครับ
สี่
สี่
แต่มีส่วนร่วม
ท่านอย่างมีส่วนร่วม
เอาตันออกคลิป นะครับตันช่องช่องแค่ตะเกม
โอ้ดึงยาก ปากคาบ
<laughs> อ้าปาก <laughs> จักยัง <laughs> โอ้เอาแล้วครับ
หาท่านส่วนร่วม
ตัวที่ห้าแล้วครับ
ดึง
ดึงเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันคอ คอขาด
โอ้โหตาย
ออกทั้งนี้
ตัวที่ห้าครับ
ตาย
วัดยากไม่จังหน่อย
มันยังไม่ตายอีกเหรอปลา ปากมันขาดเลยเนี่ย
เกาะเนาะ
อืมคอขาดแน่นอน คอดีโหด
หัวใหญ่เกิน
ได้ยินเพลง
อ่า
ตาย
เรียบร้อยครับห้านี่ครับตัวที่หกข้างใต้ครับผม ดึงออกได้อยู่ตัวนี้ ตัวน้อย
อยากติดน้ำแล้ว
สักครู่
สักครู่เดี๋ยวค่อยเล่น นี่ครับ
หก
หก
โคตรแม่น
<laughs>
โอ้นี่ตัวที่เจ็ดยังมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเกาะเกาะเกาะปาก
นี่ครับตัวที่เจ็ดครับ
ปากตัวนั้นมันเกาะ แบนจัด
โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่
โอ้ เจ็ดตัว
บาทแรกได้เจ็ดตัว เจ็ดตัวครับพี่น้องบาทแรกครับ
ตกน้ำ
เก็บเอาไหม
เฮ้
ไหนโชว์ดู <laughs>
หมด
หมดแล้วครับพี่น้อง
เป็นน้ำ
บาทแรกครับ
เจ็ดตัว
ได้เยอะตอนนี้
ที่ป่าไปเด้อ
ครับน้ำใสขนาดครับ
แช่น้ำครับ
เป็นได้เยอะตอนนี้น้ำ
ได้ได้จะตีเฮียง
นอนเล่นนี่นั่งเล่นนี่ มึงครับพี่น้องน้ำใสบ่ครับ ยังเฮี้ยงไม่ได้ครับตาตื่น เหลื่อมๆอยู่ทางใต้ เด็ก ปลาหลายขนาดครับพี่น้องอยู่ในปลาลิมปีครับ อ้าวลงเลยครับพี่น้อง <laughs> นั่งแล้ว หยุดลิ้นแห้ง เบ็ดกระซิบได้นะครับหล่อน นี่ครับพี่น้องฝูงปลาอยู่นี่ครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นครับตาเป้าก็เห็นครับ ลอยใกล้ๆกันเลย
ให้ฟังเลย
<laughs> ต้นหากันเลย เอาจังใดเซียน
หวานบ่ได้
<laughs>
ตัวน้อย ปลาไม้อีกกัน กี่ตัวใหญ่อยู่ในป่า
ตัวใหญ่อยู่ในป่า
เอ้า โยนนี่ยังเลย
โอ้โหก่อนหิน
ไหลมันเข้ามา
อ้าวทัดโยนนี่
โอ้ ตัวโยนไหลมันเข้ามา
เงียเบิดบาทจะไปเจอแล้ว
อะไร
เอ๊ะวานบ่ได้ โอ้ล้มเดียวเห็นเลย
ตัวต้องเปียกหลายๆ
อยู่ที่ มีข้างหน้า
กางเกงตัวคือซึมซับเร็วแท้
ไง พี่พี่ทั้งพี่ตัวใหญ่มีอยู่
ตามลอยมา ตามลอยมาพี่เหรอ
โอ้พี่คือมันคือหลายแล้ว
เดี๋ยวเห็นเลยตอน
ลมแนมยาก ครับน้ำใสครับเบิ่งปานน้ำทะเลครับ
แล้วแล้วแล้วตีก็ตีลูกสิถอยถอยตัวถอย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ถอยไปไกลต้องเข้ามา
เอาเลยครับสิว่านครับ
โอ้อยู่ไกลแท้ ออกไปไกลอีกแล้ว ซื้อซื้อไอ้ตี มันจะเข้า
ถ้าเขาฟูงามนี่
ตัวได้น้อยบ่เข้ามาไอ้ตัวนี้ เอาหุ่นนี้ป่ะ
มีอยู่ทางนี้ ทางขวานี่มีอยู่
งูใหญ่อยู่
เบิ่งก่อน ยังอยู่ป่ะ
นี่ตัวน้อยๆ
บ่มีทางนี้ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวเห็น มันไม่ใกล้ รอดเบิดเลยครับ เล่นต่อครับตีน้ำเลยเปลี่ยนธรรมดาคือ
พี่น้องหว่านซุ่มครับ สิได้บ่ครับอันนี้หว่านซุ่มเบิ่งนะครับสิได้ หรือบ่ได้ก็ ลุ้นเบิ่งครับ หว่านแบบบ่เห็นปลานะครับ อยู่เสยบ่ อยู่เสย
บ่จับจัก
บ่ตำ
ตัวน้อยรอด
บ่มีเลย
ตัวน้อย
รอด
โอริโอโอริโอ
เอาละครับพี่น้อง หว่านแล้วครับ อืมหว่านสวยเลยครับมานี่ บ่ของบ่เกี่ยวบ่ตำ ปลาตำ <laughs> เอาแล้วครับรุ่นเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย อ่าน่าจะได้รุ่นแล้ว
โอ้หลอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืมหลอด
โอ้โหออกไปเบิด
อืมทันบ่ครับโอ้ โอ้ได้แล้วครับมองเก้าครับ
โอ้โห
ขามันเขาคุมแล้วก็ว่านอีกครับพี่น้อง
โอ้หลอดปุ๊บปั๊บจะรุ่นน้อย
ขนาดรอดด้วยครับยังอยู่ครับ โอ้มันมันมัน
ของเขา
เบาตันที่หยังเบาตัน
เบาปันโถ นั่ง เรียกตัวเนาะ
<laughs> อันนี้นับนับ
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
สอง
สอง
ขนมชิ้นแรก
กินแล้ว สองแล้วคร
ตัวร้องเล่นเกม
อือหือดูปากพี่
ยามสิมา
<laughs>
เดินที่ออก
โอเค สองละ สามตัวนี้
ปล่อยฉันไปนะ
เนี่ย สาม
สาม สามตัวแล้วครับพี่น้องนับ
ก็เหยียบน้ำเลยนั่นพวกเขา
หมด <laughs> หมด
ไอ้ซ้ำเก่าบ่สี่
สี่ ถ้าอีกสามตัวนี้เจ็ดคือเก่า
อืม
หางเฮก็รอบนั่นอยู่
หน่อยกลัว
เห็นบ่
เนียนตัว
สี่ห้าตัวนี้ละ
ห้า
ห้า มีบ่หก เอา เบิ่แล้วบ่
หมดแล้ว
เบิ่แล้วพี่น้อง รอบนี้ได้หก ได้ห้า
ห้าตัว
เดี๋ยวก็ถ่าปลาเข้าอีกนะครับ แช่น้ำไปครับ
ได้แล้วเด้ ลองพิษไปดอกโดดบ่ออก
ปลานี่โดดบ่เป็นบ่คือปลากาประสูติ
ห้าตัว
ห้าตัว
ไปขึ้นฟังมาเลยทั้งทาย
ขึ้นฟังกันครับพี่น้อง เออ อันนี้ก็นั่งกินเยอะ เอากินดู
อืม
อ่ะกินเอสมาเอาเลย
บ่
เดี๋ยวเดียว
น้ำ
เต็มเต็ม
น้ำมากินแล้วน้ำ เอาจมน้ำเลย
<laughs> มาเบิ่งตัวครับพี่น้อง
จะเบิ้งนะครับจะเบิ้งนะครับ
เบิ่งครับ เมื่อกี้ก็พักถ่าปลาเขาครับ
ต้องโยนความคิดใหม่
<laughs> ก็ก็
โอ้โหมันเข้ากัน
ไปซ้อทางผุนแล้วครับมุมเก่าครับ โอ้ยเลือเสีย เอ้ยสวยงาม ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
เกือบสิโยนโตคนไปน้ำละ
หลอกหลายเยอะ
ไปยกเลยตีนทั้งหลัง
ไปดู มาอยู่
รู้ปะ
ดูหน่อยเดียว
เบิ่งครับพี่น้อง
มุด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 
ตัวน้อย
สองสามตัว
อันว่าพูดเบิด
รุดปุดรุดเบิดอีหยัง
ดูสองตัว
เบิดปลา นับแล้วบ่ นับหนึ่งอะ นี่นับสอง
เฝ้าลงกวดน้ำตรงนี้
บ่มีหมด นี่ครับนับสองครับพี่น้อง เนี่ย
เบิดครับ
สองตัว
ตัวต้นตัวหน่อยแล้วอย่าไปลงไปกวดน้ำปลาเข้ามา
ล่างตีน <laughs> เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ผมเพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ